สวัสดีครับผม จากโกเกษตรอีสานครับพี่น้องครับ คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะพามาเบิ้งมันตัวนี้นะครับผม ตัวนี้สองเดือนสิบห้ามื้อนะครับผมปลูก ปลูกวันที่ห้ามิถุนายนนะครับผม นะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสิงหาเนาะพี่น้องสองเดือนสิบห้ามื้อแล้วนะครับ ก็คลิปนี้มาติดตามเบิ้งแปลงนี้เนาะพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งที่ปลูกไล่เลี่ยกันนั่น ตัวนั้นสามเดือนแล้วพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดครับ พ่นปุ๋ยหมัก ทางใบไปสองครั้งนะพี่น้องเนาะ นะครับมาเบิ่งแปลงนี้ที่เป็นมันแปดหนึ่งก้านแดงหลายนะครับ ก็จะมีเกษตรศาสตร์มาผสมอยู่นะครับนี่ นี่นะครับผม ไอ้ที่เป็นสีออกนั่นก็ด่างๆเนี่ยก็จะเป็น มันเกษตรศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้มคือเขานะครับบ่เข้มคือแปดหนึ่งเนาะ ครับกับพาพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ผมมาเอาหญ้านะครับ เอาหญ้ารอบนี้น่าจะ น่าจะทิ้งช่วงอีกโดนอยู่นะครับผม กลับมาเบิ่งต้นนี้เลยเนาะพี่น้อง ผมจะพาเบิ่งนะครับต้นนี้สมบูรณ์แท้แน่นอนครับเพราะว่า ลำเบิ่งครับเบิ่งลำ ลำสามครับสามกิ่งผมมักมันสามกิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสามกิ่งนี่ผมมักนะครับ ลำอวบนะครับอวบซ้ำกันเลยสามงาเนาะพี่น้องเนาะ ใบใบนี่สุดยอด ใบนี่เปใหญ่เลยนะครับผมพร้อมที่สังเคราะห์แสงได้ดี นะครับเบิ้งครับ พี่น้องครับ ลำโคนเป็นไดเนาะพี่น้องลำโคนต่ำนี่ละโอเคผมมัก ผมมักลำโคนต่ำๆแบบนี้นะพี่น้องเนาะนี่ ครับถ้ามันยืดสูงผลมันกันนั่นเพราะว่าพวกลำโคนลำโคนต่ำๆแบบนี้มันที่อวบได้ไว้เนาะพี่น้องอวบไว้ อวบขึ้นไปจากดินนี่บุ๊บนี่เลย ถ้าลำอวบๆใหญ่ๆนี่เนาะสุดยอดนะครับ เบิ้งระบบหัวรากเขานะครับ นี่ นี่รากตัวบนนะพี่น้องนี่เป็นหัวครับเบิ้ง นี่ครับ เดี๋ยวเราเบิ้งรากตัวข้างล่าง ฝนตกใส่หน่อยนึงครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผมมามาเสียเที่ยวอยู่หน่อยนึง เพราะว่ามันแห้งเกินไป ผมฉีดบ่ได้นะครับ ฉีดฉีดหญ้าบ่ได้ ผมเอาหญ้าด้วยกัน ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่รถเฮ็ดหุ่นเนาะ เดี๋ยวเบิ้งระบบรากเขาโอ้โหเบิ้งระบบหัวที่นี่ มาแล้วหนึ่งครับผม หนึ่งสองกับหัวบนบนนี้เนาะพี่น้อง หัวขนาด ขนาดโอเคนะครับโอเคใหญ่ ใหญ่แน่แล้วนะครับเบิ้งครับ ขาวๆเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งกันเลยนะครับ เสียสละให้พี่น้องเบิ้งจากต้นหนึงนะครับเพราะว่า ของเราต้องติดตามหัวนะครับการเฮ็ดคลิป ของผมเพราะว่าผมใส่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนาะช่องของผมเนาะ นี่รากหากินอย่างดีเลยพี่น้องเบิ้ง ผมก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ผมสิให้อาหารทั้งดินเออทั้งใบหลาย หลายกว่านะครับดุกว่านะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเลย เหงานี่เนาะพี่น้องครับ ขุดเบิ่งงามๆเบิ่งน้ำกันเป็น ไว้ถ้าเป็นกำลังใจของกันและกันในการที่สิเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ด สูตรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนาะพี่น้องสู่กับธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเฮาลงทุนหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแนวนี้ เฮาสิไปลงทุนหลายเดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็น้ำท่วมอยู่นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็เน่าเดี๋ยวก็แล้งอยู่เนี่ยแต่ว่าปีนี้เจอหนักแท้แน่นอนครับ เพราะว่าแล้งแท้แน่นอนเราเห็นแล้วครับ นี่นี่เดือนสิงหาน้ำยังบ่มีในทงเลยพี่น้องครับ แห้งหลาย นี่ผมก็ ก็ที่ตามที่ถ้าผู้ใดอยู่ติดตามในช่องผมเบิ่งคลิปหลายๆคลิปเนาะผมก็สิบอกไว้ว่า ต้องวางแผนให้ดีนะครับผมผมก็วางแผนไว้ว่า ที่บอกอยู่ในคลิปเนาะผมก็วางแผนไว้ว่าแบบ ถ้าผมมาปลูกเดือนนี้เนี่ยอีกสองเดือนนี้ เขาจะเบิดฝนแล้วเนาะพี่น้อง เดือนตุลานี่เขาก็จะเบิดฝน แต่ตอนนี้อันนี้ถ้าเบิดฝนเดือนตุลาก็จะได้สี่เดือนนะพี่น้อง สี่เดือนกว่าๆก็จะโอเคแล้วมันสามารถสู้กับแรงได้แล้วเนาะ สองเดือนนะครับนี่ สองเดือนกับอีกสิบห้ามื้อนะครับ ปลูกวันที่ ปลูกวันที่ยี่ เออปลูกวันที่ห้ามิถุนายนนะครับผม โห ระบบว่าระบบระบบ ระบบหัวนี่งามครับงามขนาดเลย ตัวนี้นะครับ เอาเบิ่งแต่โคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องขุดคักดอก เพราะว่าเดี๋ยว มันมันสิไป นั่นหลายเอาเบิ่งคนเขาก็รู้แล้วเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปเบิ่งตัวต่ำตัวหยังหรอกเอาเบิ่งข้างบนเขาก็พอ พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ถือว่า สุดยอดนะครับในในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าพอใจเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้านี่ หกเจ็ดแปด เก้า ครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับผม สิบสองสิบสามกับอันนี้ ข้างบนนี่ใหญ่อยู่นะครับ สิบสามครับผม ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ สิบสาม นี่แหละที่ผมพอใจก็คือสิบขึ้นเนาะพี่น้อง ล้ำล้ำตรงนี้กำลังที่อวบขึ้นแล้วอีกบ่โดนครับอวบขึ้นใหญ่ตึงนี่บ่ต้องห่วงครับหัวครับหมาน้ำแน่นอนครับ โอ้ ถือว่า พอใจเลยครับผม นะครับ เรามันสามกิ่งเนี่ยพี่น้อง ลำต้นเขาอวบแท้เพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงเอามาซอยกัน ได้ดีแท้แน่นอนครับผม อยู่ที่เขาแล้วเขาก็จะเอาอาหารมา ซอยกันได้หลายนะครับผมสามกิ่ง เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งหัวก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับสองเดือนจะไปอีกสิบห้ามื้อ นะครับผม นี่ผมก็สิเอาหญ้าครับหญ้ารอบนี้นะสิคุ้มแล้ว เพราะว่ามันก็สูงเติบเราเฉียงเอิกเฉียงคอแล้วพี่น้อง ครับผมเพราะว่าผมก็เน้นสร้างลำต้นก่อน นี่มดพ่นปุ๋ยหมักนะครับ ด้วย ปุ๋ยหมักไปสองครั้งเนาะพี่น้องเนาะทั้งใบไปสองครั้งแล้ว นะครับแซ่ท่อนพันธุ์นะครับ ด้วยปุ๋ยหมักนะครับ พี่น้องครับโอเคนะครับระดับ เยี่ยมเลยระดับหนึ่งถือว่า ประสบผลประสบผลสำเร็จขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าสองเดือนหนึ่ง สองเดือนกับอีกสิบห้ามื้อเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเยี่ยมไปเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมแล้วสร้างโครงสร้างได้โอเค ที่นี่ก็อยู่ที่เฮานะครับ ว่าจะให้ทั้งใบหรือจะให้ แบบ ปุ๋ยเคมีครับอยู่ว่าที่เฮาจะได้เต็มบ่เต็มอยากลงทุนบ่ลงทุนเนาะพี่น้อง เอา ใส่ปุ๋ยหมักเฮาก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าต้องใส่ดุกว่าเคมีหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม อันคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องครับกับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะไว้เป็นกำลังใจนะครับผมในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปนี้กับผมก็ ขออนุญาตสวัสดีไปก่อนครับผม